เหมือนกับผ่อนคลายผ่อนคลายแล้วก็ออกคลิป 5 4 3 2 สวัสดีครับช่อง
สวัสดีค่ะ Majoygun ค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนมีเวลาที่มาอยู่ร่วมกันคุยกับเพื่อนสมาชิกช่อง Majoygun ที่พี่นูหายไปนานเลยนะครับ น้องพินฟ้าก็ไม่ค่อยได้เข้ามาร่วม featuring เท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าไม่มีสนามยิงปืนก็เลยไม่ได้ให้น้องเขามานะครับ แต่วันเนี้ยที่เราสองคนมาหรือที่พี่นูจะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกทาง YouTube หรือว่าผู้ที่ทำเกี่ยวกับ YouTube เกี่ยวกับช่องปืน หรือพี่ๆที่ทำไว้นานแล้ว หรือมือใหม่สมัครเล่นเหมือนพี่นูเนี่ย ตอนเนี้ยก็คือจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมเจอปัญหาที่อยู่ดีๆเนี่ย ไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าคลิปมันเป็นยังไงคือไปเราปล่อยไปให้เพื่อนๆสมาชิกชมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปเช็คในเมล คราวนี้มันมีเมลแจ้งมานะครับ ก็คือแจ้งอะไรมาก็ไม่รู้ผมเองก็เป็นความรู้น้อยด้อยปัญญานะครับ รู้อย่างเดียวว่าให้ Majoygun ภาษาอังกฤษแล้วก็ยาวไปหมดเลย ผมก็เลยส่งไปให้คุณน้องพินฟ้าที่เขา มีปัญญา มีสมองเรียนสูง นักเรียน A-BAC ก็พึ่งพาเขานะครับ ก็ว่าเผื่อเขาจะได้แปลว่า เฮ้ยทำไมช่องพี่นูช่องเราเนี่ย3คลิปอะ โดนลบไปโดยปริยายเลยก็เลยต้องถามเขาว่ามันลบเพราะอะไรเขาก็เลยเนี่ยฮะลองฟังดูนะครับ
ก็ จากที่อ่านมานะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ไม่ยากเลยค่ะ เราใช้แอปพลิเคชันแปลค่ะ
ครับ ผมเข้าใจว่าเขาเนี่ยใช้สมองเพราะนักเรียน A-BAC
<laughs> คือด้วยความที่มันมีความว่องไวกว่าว่า เอ้ย อ่านแล้วก็ค่อยไปบอกเดี๋ยวจะช้า เราก็เลย copy paste ไปส่วนของแอปพลิเคชันแปลภาษาไทยให้เขาไปเลยค่ะ แล้วก็
ครับ
ส่งต่อให้พี่นูทำความเข้าใจได้เลยว่า เขามีนโยบายในการ
ครับ
ปกป้องถึงเรื่องของการนำเสนอเรื่องอาวุธเนี่ยอย่างไรบ้าง
ใช่ ครับ
เราก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะขัดกับนโยบายเขา
ครับ
คลิปของเราเนี่ยก็เลยถูกลบออกไป
ก็เรียกง่ายว่ามีอยู่3คลิปนะครับ คลิปจริงๆแล้วเรามานั่งวิเคราะห์กัน เฮ้ย ทำไมช่องอื่นเขายิงเขานู่นนี่ก็ไม่โดนลบ โอเค ไอ้คลิปที่เรายิงนะครับ มันยังไม่ถูกลบนะครับ แต่คลิปที่ถูกลบก็จะมีคลิปที่ 20 21 หรืออะไรประมาณว่าคลิปที่พี่นูกับน้องพินฟ้าพาไปร้านปืนไปรีวิว ชมร้านปืนไทยเนชั่นแนลนู่นนี่นั่นก็ประมาณสัก3คลิป แต่เรามานั่งวิเคราะห์ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ผมเข้าใจว่า YouTube เนี่ยเขาอาจจะมีนโยบายที่แบบ มีการซื้อขายอาวุธไม่สนับสนุน แล้วก็เป็นพิษภัยอะไรก็ไม่รู้ แต่ด้วยความที่พวกเราเนี่ยถ้าถามตัวพี่นูเองเวลาดูช่องปืนเนี่ยอยากรู้อยู่แค่2อย่าง3อย่างเองครับ ไม่ได้อยากรู้แบบโมเดลซีรีส์หรือประเทศหรือผลิตอะไรเยอะแยะหรอก อย่างน้อยคนที่อยากได้ปืนน่ะก็คือแน่นอนก็ต้องอยากรู้ราคาใช่ไหมครับ 1 อยากรู้ราคา
ใช่ค่ะ
อยากรู้ร้าน อยากรู้โปรโมชั่น นั่นแหละครับ ไอ้3สิ่งเนี้ยครับที่ผมทำให้เพื่อนๆสมาชิกอ่ะ YouTube ใจร้ายกับผมมากเลย ผมไม่รู้ตัวเลยนะ ลบแบบไม่รู้ตัวเลย ลบไปเลยนะครับ ลบโดยที่ไม่ได้บอกเราเลยว่าเอ้ยติดเหลือง แก้ไขปรับปรุงนะครับ พอดีมาถามน้องพินฟ้านี่ครับ พอแปลออกมาด้วยมันสมองเขากับแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราพึ่งหวังพึ่งเขา ไม่งั้นเราก็ทำเอง ก็แปลออกมาประมาณนี้ว่า คุณต้องถูกเอาคลิปออกแล้วออกแบบบางคลิปเนี่ยผมไม่มีต้นฉบับนะฮะก็เลยแบบเป็นแค่ความทรงจำหลายๆยอดหลายๆหมื่นวิวที่เพื่อนๆได้ดูนะครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่วันนี้ขอมาระบายกันหน่อยว่ามันอุตส่าห์ปลดล็อกแล้วเราอาจจะเดี๋ยวไปซื้อปืนไปรีวิวนู่นนี่นั่นตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับกับเพื่อนสมาชิกไม่รู้จะมีท่านใดมีความเห็นอย่างไรหรือว่ามีประสบการณ์แบบไหนพี่ๆที่ทำมาก่อนหรือเพิ่งเริ่มทำแต่ตอนเนี้ยที่เราเจอเนี่ย ผมก็มานั่งวิเคราะห์กับน้องว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าเราอะเริ่มจะเข้ากฎเกณฑ์ของ YouTube ที่มีอะไรนะมียอดซับถึง 1,000 ขึ้นไปแล้วก็เริ่มมีชั่วโมงดูมากขึ้นคราวนี้พอมันใกล้ผ่านกฎเนี่ย
ยอด
เขาก็หลายเดือนที่เราทำมาคลิปที่ให้เพื่อนๆดูราคาดูนู่นนี่ที่เราพาชมอ่ะก็ไม่เห็นมันทำอะไรเราไม่เห็นเตือนแต่อยู่ดีๆอ่ะเมื่อหลายวันก่อนเองเนาะ ก็ตัดไปเลย หายไปเลยคลิป20 21แล้วเนี่ยล่าสุดก็ตัดอีกผมก็เลยรู้ว่าจะมาแจ้งเพื่อนๆสมาชิกว่า ต่อไปเนี่ยอย่าคิดว่าทำไมพี่นูไม่บอกราคาทำไมไปแล้วทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้เพราะเราแบบไปแคปว่าโปรโมชั่นฟ้าผ่าราคานู่นนี้ก็อยากให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับได้รู้ราคาแล้วก็เตรียมเงินขอใบป.3 นั่นคือเหตุผลเดียวที่อยากทำแต่ตอนเนี้ย YouTube มัน
ใจร้ายมาก บอกเลยนะครับ YouTube จำไว้เลยนะครับ
จำเราสองคนเลยนะครับ
เอ๊ะพี่หนูคะอะไรอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆสมาชิกเราเนี่ยเขาจะมา inbox หรือว่าไลน์ถามพี่หนูเนี่ยโดยส่วนตัวได้ไหมคะ
ครับ ใช่ปกติเนี่ยผมก็ขึ้นให้แล้วเพื่อนๆเนี่ยประมาณสัก 20-30 ท่านแล้วนะทุกวันนี้ผมกลายเป็นร้านปืนนะเอาพอบอกอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้ บ่นอะไรแต่ว่าโอเคถ้าเพื่อนๆจะโทรมาสอบถามพูดคุยกันก็อย่าบางทีก็ 11 โมงเที่ยงคืนก็มีนะครับแต่ผมก็ หน้าด้านรับนะครับก็เลยคุยไปแต่ด้วยความที่เราอยากเป็นเพื่อนสมาชิกกันตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาตั้งไลน์กลุ่มเป็นกลุ่ม Majoygun ดึงเพื่อนๆประมาณสัก 20-30 ท่านนะที่มาสอบถามข้อมูลร้านอะไรพี่นูราคาเท่าไหร่แล้วก็ช่วยกันนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเพื่อให้เราแลกเปลี่ยนความรู้ไม่ได้ต้องการผลประโยชน์อะไรแต่ด้วยความที่ทำช่อง YouTube แล้วมันก็พอผ่านกฎมันก็ดีใจนะครับอาจจะมีแบบรายได้เล็กๆน้อยๆเพราะเราก็อาจอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยโอเคมันจัดการเราไปแต่คราวนี้เพื่อนๆที่อยากจะทราบอะไรก็มาใน inbox มาใน LINE นู่นนี่นั่นดีกว่าเหมือนเดิมแต่ถ้าพี่นูไปทำคลิปแบบเนี้ย ที่แบบ ไม่น่าทำไมคนอื่นเขาไม่ทำกันวะไม่บอกราคานู่นนี่นั่นเวลาใน Facebook เขาถามก็ไม่ตอบอ๋อเราเพิ่งรู้ว่าถ้าตอบไปมันจะผิดกฎนะครับเราก็นึกว่าเรารุนแรงเหรอเราก็ไม่ได้ไปยิงหมายิงแมวที่ไหนเนาะก็มีแต่สาวๆสวยๆน่ารักอย่างเงี้ยครับคอยยิงนู่นนี่นั่นแต่ตอนเนี้ยพี่นูแค่แจ้งเพื่อนๆสมาชิกเราสองคนก็บอกว่าเราไม่ได้หายไปไหนแต่เนื่องจากโควิดเนื่องจากสถานการณ์ที่ปิดสนามด้วยแล้วก็ไม่กล้าไปที่วังบูรพาแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้า ป.3 เราได้แล้วเราคงจะต้องไปซื้อปืนกันแต่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับเราจะไปซื้ออะไรแต่คงจะ ไม่เมาส์มอยอะไรขนาดนั้นแล้วนะ YouTube ไม่งั้นคือปัญหาคือมันไม่ให้เราผ่านกฎอะผมไม่ได้ซีเรียสกันแต่ปัญหาคือมันเอาคลิปเราสองคนหายไปแต่โชคดีนะครับคลิปที่น้องพินฟ้าอยู่กับผมเนี่ยไม่ถูกลบเลยนะฮะผม
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะคลิปที่ดีที่สุดของ
ใช่
Majoygun ค่ะ
<laughs> ถ้ามีเขาถูกลบแล้วผมจะโทรไปบอก YouTube ว่าคุณทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พินฟ้าจะอุทธรณ์แล้วอุทธรณ์อีกอุทธรณ์แล้วให้มันมาอยู่ใน
ครับ และใช่
YouTube ได้นะคะ
และตอนนี้นะ มันต้นฉบับผมก็ไม่มีอ่ะปัญหาคือ YouTube ได้บอกผมบอกเฮ้ยคุณน่ะเริ่มเข้าขายนู่นนี่นะบอกราคาทำไมวะอะไรเงี้ยแล้วให้ผมลบราคาหรือตัดต่ออะไรใหม่ก็ได้
แต่ตอนนี้เราคงต้อง
มันลบไปเลย
backup ไว้บ้างนะคะ
ใช่ใช่ตอนนี้ผมจะสำรอง ต้นฉบับไว้แต่เดี๋ยวไปดูนะครับว่าบางคลิปมันก็มีต้นฉบับพอผมตัดต่อกันเสร็จผมก็ทิ้งไปเลยเพราะไม่อยากให้มันหนักขึ้นโอเคก็วันนี้เราสองคนก็มีความสุขสุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอระบายหน่อยนะครับคลิปนี้คือและใครมีข้อแนะนำอะไรก็ช่วยบอกหน่อยนะครับพวก อาจารย์หว่องก็ดีหรือ พ่อบ้านหน้าหนวดหรืออะไรก็ได้ครับที่แนะนำผมหน่อยพอจะได้เป็นกำลังใจกันจริงๆอะท้อแล้วนะครับแต่บอก YouTube เลยนะครับ เราสองคนไม่ยอมแพ้หรอก <laughs> บายครับสวัสดีครั
ไม่ยอมค่ะไม่ยอมบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ